สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิก ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันหกสิบสาม นั่นเอง ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใน channel ของ Nillaya Tarot นะคะ เอาละทีนี้เราลองไปดูนะคะสำหรับในช่วงปักนี้เนี่ยพลังงานไปอยู่ของคนที่ต้องคิดต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างนะคะ มันเป็นเรื่องที่อาจจะต้องมีการเลือกเอ่อระหว่าง คนสองคนหรือเหตุการณ์สองเหตุการณ์ก็ได้นะคะ คุณอาจจะเข้าไปอยู่ ในสิ่งภาวะนะคะที่ต้องการแบบมีการเวทน้ำหนักนะคะว่าโอเคสิ่งใดที่คุณควรจะเลือกนั่นเองนะทีนี้ลองไปดูซิว่าที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงนะคะ มีคนคนหนึ่งอะที่เขามีลักษณะที่เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆเลยอะนะคะ แล้วเขาก็ นำความรักมามอบให้คุณนะนะคะ Nine of Cups เขาแบบว่าเป็นคนที่ดูดี นะ แล้วก็ มันก็ มันมันก็โอเคอะเขาเข้ามาแบบว่ามันก็เยียวยารักษาหัวจิตหัวใจของคุณได้พอสมควรนะ เพราะเรามองเห็นว่าเหมือน ในอดีตเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึก มันไม่ค่อยแฮปปี้อาจจะเป็นเรื่องของ การเลิกรากับคนเก่าๆนะ หรือว่าอะไรที่มันดูแบบไม่ค่อยสมหวัง หรือคุณรู้สึก เสียดายเสียใจกับเรื่องราวในอดีตเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็มาทำให้คุณแบบรู้สึกดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนจะเป็นความรักที่แบบว่าอาจจะฝากอนาคตไว้ด้วยกันได้ แล้วก็คือดูเป็น เป็นครอบเป็นครัวนะคะ แต่ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามามีอิทธิพล ทีนี้เนี่ยนะคะ ก็มาถึงที่ว่าอาจจะมีใครบางคนอะมีการกลับเข้ามาวนเวียนนะคะ พลังงานของคนเก่าๆอาจจะมีการกลับเข้ามาวนเวียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย เป็นไปได้ว่าทำให้คุณต้องมีความรู้สึกว่าต้องเลือกแหละ นะมีการต้องเลือกแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการแบบอาจจะมีการหึงหวงในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ หรือว่าความรู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจ ต้องมีคนที่รู้สึกเหนื่อยใจกับความสัมพันธ์ที่มันมีความรู้สึกหึงหวงนะ นะคะ แล้วก็ มีความ นี่ด้วยสี่เหรียญนะคะ ความรู้สึกว่า มีใครบางคนนะคะ เก็บกักความสัมพันธ์นะ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่า เอ่อเกิดภาวะนิ่งเงียบขึ้นมานะคะ คุณอาจจะเกิดภาวะนิ่งเงียบกับ ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยก็อาจจะมีคนที่น้อยอกน้อยใจนะคะ แล้วก็ ขอห่างออกไปจากความสัมพันธ์นี้ได้เลยนะคะ ขอห่างออกไป นะ แล้วก็ ทิ้งความรู้สึกที่มีความรู้สึกว่าค่อนข้างจะเหงา นะแล้วก็รู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกอ้างว้างกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยไพ่ Energy เนี่ยนะคะสองไม้ค่ะเหมือนกับว่าอาจจะต้องถึงเวลาที่คุณจะต้องลองถามใจตัวเองอะว่า อะไรคือความสุขของคุณ นะคะใคร ที่เขาเข้ากับคุณได้มากที่สุด ใครที่ทำให้คุณมีความสุขใครที่เป็นเสมือนโลกใบนั้นทั้งใบของคุณนะนะคุณอาจจะต้องลองถามใจตัวเองเพราะมันก็เป็นไปได้ทั้งคู่บางคนอาจจะ มีความรู้สึกว่า คนเก่าเขาตอบโจทย์ในเรื่องของความสัมพันธ์นะแล้วเขาก็กลับมาตรงนี้พอดีในขณะที่บางคนบอกว่าเริ่มใหม่แล้วแล้วคนใหม่ฉันก็มีความสุขกับเขาตรงนี้ก็อาจจะต้อง เก็บแล้วก็ถนอมรักษาเขาไว้นะคะอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบลักษณะที่มีคนต้องเดินจากไปนะคะแล้วก็ทิ้งความเหงาเศร้าแล้วก็รู้สึกเสียดายรู้สึก อาวรณ์รู้สึกว่ามันอ้างว้างนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกให้ดีนะคะ Energy อยู่ที่การเลือกนี่แหละอยู่ที่ว่าคุณจะ เลือกอะไรนะคะแล้วก็คุณจะเลือกใครนั่นเองทีนี้เราลองไปดูนะคะในส่วนของ ตัวตนความรู้สึกนึกคิด ของชาวพิจิกในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวพิจิกในช่วงนี้เขาบอกว่ามี Death The Fool The Lovers Knight of Wands นะคะแล้วก็ Six of Swords ในส่วนนี้นะคะมันเหมือนกับแบบว่า คุณอาจจะแบบ มีการที่จะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะเนาะในใจคุณนะเหมือนกับแบบว่าคุณ คุณละทิ้งสิ่งเก่าๆแล้วล่ะ นะคะต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ต้องการที่จะไปข้างหน้านะคะอย่างน้อยเนี่ยอาจจะมีการแบบรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะแล้วก็แบบ ขอเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็ได้นะคะแต่ว่าไอ้ปัญหาคาราคาซังนะในเรื่องราวของ The Lovers นะคะที่อาจจะมี คนที่เข้ามานะคะเป็นเป็น รักทางเลือกนะคะสำหรับคุณหรือว่าในลักษณะของ คนที่เกี่ยวข้องกับความรักสองคนสามคนอะไรเงี้ยนะคะมันก็อาจจะทำให้ คุณเนี่ยนะคะ มีความรู้สึกว่าโอเคต้องลองถามใจตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะนะว่าจะยังไงดีในแวบหนึ่งของการตัดสินใจของคุณคุณมีความรู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องห่างจากใครสักคนออกมานะคะคุณอาจจะตัดสินใจแบบ ค่อนข้างจะ เรียกว่า ค่อนข้างจะใจร้อนอยู่เหมือนกันว่าโอเค ฉันขอเดินจากใครสักคนหนึ่งไป เพราะฉะนั้นในช่วงเนี้ยนะคะจะเป็นช่วงที่มีคนใดคนหนึ่งอะนะคะที่จะต้องถูกห่างออกไป จาก ความสัมพันธ์นี้นั่นเอง ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่า เขาคนนั้นเป็นยังไง เขาคนนั้นของชาวพิจิกเนี่ย เขาเป็นยังไงคะ ตัวตนความรู้สึกนึกคิด ที่มีต่อความสัมพันธ์นี้แล้วก็ที่มีต่อชาวพิจิก Six of Pentacles Six of Wands The Magician เก้าดาบ และ Two of Pentacles โอเค สำหรับเขาคนนั้นนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขาก็รู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คือเขาอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องพยายามทุกวิถีทางนะคะที่อาจจะต้องดึงคุณกลับมาให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาเขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความก้าวหน้าขึ้นนะคะ อาจจะลงทุนกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลย ท่ามกลางความตึงเครียดนะคะ ท่ามกลางความตึงเครียดเลยแหละ ที่เขาอะอยากที่จะ balance ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ให้คุณยังคงอยู่ในชีวิตของเขา แล้วก็เดินหน้าไปกับเขานั่นเอง ใครเอ่ย ที่เป็นคนนั้นในใจคุณ ลองถามตัวเองดูนะคะว่าโอเคแล้วคนนั้นคือใคร ต่อไปนะคะ ลองไปดูภาพความสัมพันธ์บ้าง ภาพความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกในช่วงนี้คืออะไรเอ่ย สาม เอ่อ เก้าเหรียญนะคะ อันนี้จะเป็นไพ่ของ Romantic Tarot นะคะ ซึ่งความหมายอาจจะแตกต่างนะคะ จาก Rider Waite นั่นเอง <coughs> คือมีคนน้อยอกน้อยใจกับความสัมพันธ์เนี่ยนะคะอ่าเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นเรื่องราวของคนที่มากกว่าคนสองคนน่ะใช่ไหมคะ มันก็เลยแบบมีคนที่อาจจะรู้สึกน้อยใจที่อีกคนหนึ่งไปให้ความสำคัญกับอีกคนหนึ่งมากกว่าแบบนี้นะคะ แล้วก็เลยอาจจะหนีแอบไปอยู่เงียบๆคนเดียวนะพยายามที่จะเปิดใจกับสิ่งใหม่ๆนะคะ เขาน้อยใจมากจริงๆ เพราะว่าน้อยใจกับอะไร น้อยใจกับการที่เขารู้สึกว่าคู่ของเขาเนี่ยนะคะมีคนรายล้อม มีคนมาสนอกสนใจ มีคนมาพะเนาพะนอนะคะ มีคนมาเรียกว่าให้ความรักนะคะ แล้วเขาอะมีความรู้สึกได้ว่า โอเค เขาอะแอบน้อยใจว่าเขาอาจจะไม่คู่ควรกับคุณอะเขาดูเศร้าและดูน่าสงสารมากๆเลยนะคะ เขาดูเศร้าและดูน่าสงสารว่าเขาอาจจะไม่ได้ถูกเลือกในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ แอบไปเหงาอยู่นิ่งๆคนเดียว แต่ในความเหงานิ่งๆเนี่ยนะคะ อีกคนหนึ่งอะ คิดถึงเขาอยู่นะคะ คิดถึงเขาอยู่แล้วกำลังจะไปหาเขาหรือกำลังจะไปเลือกเขานั่นเอง นี่นะคะ ต่อไปเราลองไปดู Angel จะบอกว่าอะไรเกี่ยวกับคำแนะนำสำหรับชาวพิจิกในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์แบบนี้บ้างนะคะ Make the effort Religious factors และ playfulness อืมความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันก็เหมือนกับมีคนที่อาจจะต้องพยายามสักหน่อยนะคะ ต้องพยายามใส่ใจกับความสัมพันธ์ นะคะเพื่อที่จะแบบเหมือนต้อง ต้องแสดงออกให้รู้อะนะคะว่าเรา แคร์ใคร นะคะ อุปสรรคของความสัมพันธ์คุณอาจจะอยู่ในเรื่องของความแตกต่างก็ได้นะคะ ในนี้บอก religious factors ความแตกต่างด้านศาสนา แต่อาจจะหมายถึงความแตกต่างในเรื่องของการใช้ชีวิต ความแตกต่างในเรื่องของอ การเลี้ยงดูสังคมก็ได้นะคะ เขาบอก your love life is influenced by your religious upbringing and spiritual path นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้พลังงานของชาวพิจิกอาจจะแบบรู้สึก เหงาเหงาอ้างว้างได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเพิ่ม playfulness ความสดใสร่าเริงเข้าไปซะหน่อย นะคะ อย่าเพิ่งไปซีเรียสจริงจังอะไร มากมาย หมายถึงว่า อย่าไปเครียด อย่าไปคิดมากกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถ้าหากว่าชาวพิจิกอ่ะเป็นฝ่ายที่ต้องเลือกอะนะ เป็นฝ่ายที่ต้องเลือกระหว่างคนสองคนจริงอะนะคะ เออ ก็อาจจะแบบลองถามใจตัวเองดีๆ ก็เหมือนกับความใส่ใจ ว่าใส่ความพยายามอะเนาะว่าใครคือคนที่ใช่ที่แท้จริง นะคะ แล้วก็ พยายามที่จะ มองให้มันเป็นไปในทิศทางที่ มีความสุข นะคะ มีความสุข ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ ต่อไปเราลองไปดูว่า แต่ชาวพิจิกดูเหมือนจะ อาจจะมีคนที่เศร้ามากๆนะคะ จะมีคนที่รู้สึกไม่ถูกเลือกอะที่จะมีความรู้สึกเศร้าในครั้งเนี้ย เอาละทีนี้เราลองไปดูดีกว่า บทสรุปปิดท้ายสำหรับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คืออะไร Intense relationship นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีความลึกซึ้งนะคะ มีความลึกซึ้งผูกพัน มีความรู้ รู้สึกกับเขามากๆ รู้สึกต่อกันมากๆนั่นเองนะคะ คุณลองดูนะว่าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณในตอนนี้นะคะ เขา เขากับคุณเนี่ยจะมีความรู้สึกลึกซึ้งต่อกันมากๆ ผูกพันมากๆนะคะมันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาของความหึงหวงได้นะ การที่จะเป็น intense relationship เนี่ยนะคะ ยังไงก็ต้องต้องพยายามที่จะ balance ตัวเองนะ โอเค นี่ก็คือเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกนะคะ ตอนนี้นะคะก็ สามารถที่จะติดต่อช่องทางนี้นะคะ ดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ Line Weather English นะ สั่งครีมน้ำหอมเพิ่มเสียงดึงดูดเข้ามาได้ที่ แอท เค อาร์ ดี หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ดับเบิลยู นั่นเอง นิลยา Charming Secret Attraction นะคะโลชั่น น้ำหอมเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดนะคะ ใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ใกล้คุณ แล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองนั่นเอง โอเค แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ